อ่างทุกยกนะครับผม ถ้าฟิตดีๆอ่างเยอะกว่านี้นะครับ อ่างช้าๆชัดๆนะครับผม กุกเดียวนะครับ นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผม หล่อๆนะครับ นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผมเอาเจ้าอ่าง นะครับ อ่างช้าๆชัดๆนะครับเนิบๆนะครับออกมาแขวนนะครับในป่า ข้าง ฟาร์มนะครับผมนี่ครับจวดมากนะครับผม นี่ครับตากำลังนกต่อเก่านะครับนี่ครับ เมื่อแขวนปั๊บมันก็จะพักนึงมันก็จะเริ่มเล่นเลยนะครับถือลายเรือไปในตัวครับ อ่ารอเจ้าของนะครับ นี่ครับผม โยนเพราะๆนะครับ รอเรือเยอะนะครับตัวนี้ ใครชอบนก ลูกคอนะครับ มันเป็นนกเสียงกลางปีนใหญ่นะครับมันก็เลยไม่เหมือนนกเสียงเล็กนะครับ รอมันก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้านกเสียงเล็กมันจะชัดกว่านี้นะครับรอเรือ มันจะน่าฟังคนละแบบนะครับ ฟังไปสักแป๊บครับ คลิปวันนี้จะทำคลิปขันโยนเพราะๆนะครับ ใครที่ ถามนกว่าแบบเอาไว้ฟังนะครับรอเรือเยอะๆนะครับผม เข้าหูหรือเปล่านะครับหากชอบก็โทรมานะครับ ทั้งวันนะครับตัวนี้ เริ่มจวดแล้วครับมาได้กินอาหารดีนะครับผม สภาพไม่น่าจวดนะครับ นะครับสมกับ นกต่อเก่าครับความเก่ายังไม่ทิ้งลายนะครับ <laughs> โยนเล่นโยนอะไรไปเรื่อยๆของมันนะครับตามภาษานก ต่อเก่านะครับผม นี่ครับ แต่อ่างแน่นอนครับคูเรื่อยๆนะครับตัวนี้ กกเดียวนะครับเป็นนกกกเดียวมีหลิวเกมเป็นบางครั้งนะครับ เนี่ยครับนกอ่างกกเดียว เสียงเพราะๆสายป่าภูเขาเพชรบูรณ์นะครับ คุณลุงอรดีแกก็ตาถึงนะครับแกคัดมาแต่ละตัวนี้มีแต่สุดยอดทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้เหลือเจ้าอ่างตัวเดียวครับนกลุงอรดีนะครับที่ชุดล่าสุดนะครับ ผมเห็นอ่างมันยาวดีครับ ก็เก็บมาไว้ก่อนนะครับผม โอ้หลิวตันก็จวดจังครับหลิวตันคุณลุงมืดนะครับใครสนใจนะครับ เดี๋ยวไล่ทำคลิปไปทีละตัวละตัวนะครับ ฟังเจ้าอ่างขันโยนกันครับผม วันนี้อ่างยาวนะครับจดดูโออ่างหลายคำนะครับเดี๋ยวเอาใส่ต้นคลิปให้นะครับอ่าง เห็นนกป่าหรือเปล่า นะครับสไตล์ประมาณนี้นะครับ มันเห็นนกไกลๆมันจะเดินเดินหน่อยนึง เนี่ยแสดงว่าเห็นนกครับเรียกละ ใช่ไอตัวป่วนหรือเปล่าเห็นไอตัวป่วนหรือเปล่าปล่อยไว้ตัวหนึ่งไม่ยอมไปนะครับป่วนมากนะครับผม มาเลาะคูตำกงนะครับเอาแขวนไว้งี้มาเฝ้าไม่ไปเลยเลยนะครับเมื่อกี้เห็นมันลงกินอยู่แถวๆนี้ครับไม่รู้ไปไหน อยู่ในกรงไม่ขันไม่คูนะครับพอปล่อยแล้วโอ้โหคิดว่ามันไปแล้วนะครับ สี่ห้าวันพักเดียวกลับมาไม่ไปไหนเลยขันทั้งวันนะครับขันอยู่ในป่านี่แหละ <laughs> เอาไว้ล่อนกพอดีว่าจะเอาพะเนียดต่อคืนมาก็เลยปล่อยมันครับ มันตกกระป๋องจะตายหลายรอบละโอ้โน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 เห็นหางแวบๆอยู่โนโนโนนะครับนั่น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  เดินกินอยู่ เดี๋ยวกินอิ่มเดี๋ยวมันขึ้นมาสู้ครับ โน่นครับอยู่โน่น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  เดินกินอยู่โน่นครับ สุดยอด <laughs> นกตัวนี้มึนมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเจ้าอ่าง นะครับ ใครชอบก็โทรมานะครับผมเจ้าอ่าง อ่างหลายคำมากนะครับตัวนี้ อ่างยกนะครับอ่างช้าๆชัดๆขันโยนรอเรือดีๆนะครับ เพราะๆเลยนะครับผม นกป่าก็เยอะนะครับกำลังเข้าหนาวครับผมก็มันก็คึกนะครับนกเขานะครับ ใครกำลังมองหานกต่อนกฝึกโทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาชมลายชัดๆกันอีกรอบนึงนะครับผมนี่ นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าอ่างนะครับ ขันเพราะนะครับผมตัวจริงเพราะกว่าในคลิปนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ อ่าจะไปอยู่ที่ใคร อาจารย์ท่านไหนนะครับนกตัวนี้นะครับ นะครับนกอายุดีนะครับนกต่อเก่านะครับผม ใครอยากได้ไปฟังหรือไปไล่เลื้อนะครับก็โทรมานะครับ นี่นะครับ ผมก็พยายามจัดหาสรร อ่าจัดสรรสิ่งดีๆให้นะครับผมของดีๆนะครับมาแบ่ง เอฟ ซี นะครับ นี่ครับผมคิดว่ามันจะมาหลบนานด้วยซ้ำนะครับดูสภาพนะครับจาก บ้านของลุงอรดีที่แรกนะครับเออปกติมันขันนะครับ นะครับถ้ามันเป็นนกต่อเก่ามันก็จะมีความเก่าของมันอยู่ในตัวนะครับมันไม่เหมือนนกฝึกนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับลวดลายนะครับนี่ขนก็ยังสีไทยๆอยู่นะครับผม เริ่มทั้งวันแล้วครับมันผมอาบแดดตอนเช้า ทุกวันนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาครับผมเจ้าอ่างนะครับ อ่างยาวๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม